มาแล้วค่ะตอนนี้ค่ะก็อยู่กับน้องๆนะคะเดี๋ยวเราจะสอบถามน้องๆนะคะว่า เห็นไมโลคิวบ์แล้วก็ลองกินแล้วรู้สึกยังไงนะคะเดี๋ยวมาเริ่มแรกก่อน
หยิบเองเลยได้ไหม
เลยเอาเลยคนนี้น้องเบลนะคะแนะนำตัวด้วยช่องอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ ช่องอะไรจำไม่ได้ไม่ได้แหละ search เอา
มีการจำช่องตัวเองไม่ได้ว่ะ ลองชิมดูนะคะ
มันแกะยังไงเดี๋ยวนะ
แงะค่ะแงะค่ะ
มันเล็กกว่าที่คิดอ่ะ
นี่คือ first impression ต้องบอกว่าเล็กกว่าที่คิด
คือเหมือนน้ำตาลก้อนในกาแฟอ่ะ
ดูดิแล้วอยู่ลิ้นโผล่มาจากจมูก
เป็นไงคะครั้งแรกที่ชิม ไม่ระบุไม่ได้อะ เอาเป็นไงคะรู้สึกไงคะ
เดี๋ยว แห้งมากสัมผัสแรกคือเหมือนแป้ง แต่มันหวาน หวานแล้วมันก็ติดฟัน
ต้องหาขอน้ำแถวนี้นิดนึงนะคะต้องเตรียมน้ำนิดนึง
ติดฟัน
อร่อยไหม
ก็ไม่โลอ่ะ
ควรซื้อกินไหมในราคาถุงนี้ประมาณ500 บาท
บ้า
มี100 เม็ดควรซื้อกินไหม
อย่าเลยซื้อไมโลแล้วตักเข้าปากง่ายกว่า
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะเอิร์ธพินนะคะ ตามได้ทุกช่องทางที่เอิร์ธพินนะจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะวันนี้มีคำถามว่า
ว่า
เคยกินไมโลคิวยัง
ไม่เคยอยากกินมาก
ชิม จัดไปค่ะ
กินมากกว่าหนึ่งอันได้ปะ
ได้ แต่อย่าเยอะมากที่แบ่งคนอื่นด้วย
เฮ้ยมันเล็กแค่นี้เหรอ
โอ้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันมากว่าเฮ้ยมันอันแค่นี้เองหรอนี่แหละมันคิ้วๆ
กินแล้วนะ
เอาเลยค่ะ จะสอบถามว่ากินเรารู้สึกยังไง งงคือทุกคนเป็นกันปฏิกิริยาเดียวกันหมดเลย
มันคือไมโลอัดก้อนอ่ะ
แต่พี่มีความรู้สึกว่ามันผสมอะไรด้วยมะเคี้ยวรู้สึกเหมือนเคี้ยวน้ำตาลไหม
หนูรู้สึกว่ามันเหมือนเราเอาไมโลผสมกับนมข้นแล้วมาแบบแพ็คเป็นก้อนเพราะมันหวานกว่าไมโลธรรมดานิดนึง
พี่ซื้อมาประมาณเม็ดละ5 บาทควรซื้อไหมอีเม็ดละ5 บาทเนี่ย
ไม่ต้องถือไปเอาไมโลที่บ้านแล้วไปเอานมข้นมาแล้วมาอัดก้อนเอง
โอ้ตามนั้นโอเค
หนูกินอันได้ปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะชื่ออะไรแนะนำตัวสิ
สวัสดีค่ะ จอสค่ะ จอสเบอรี่ค่ะ
อ่ะเคยกินไหมไมโลคิว
เอ้ย เดี๋ยวก่อนสิก่อนกินฝาก Instagram ด้วยนะคะถ้าเกิดว่า
อ่ะได้อ่ะฝากเลยฝากเต็มที่เลย
น้องๆเล่น IG นะคะ ก็คือสามารถกดติดตามได้ที่ Baby j o s s y นะคะ B A B B A
ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ค่ะ
แล้วก็ j o s s y Berry j o s s y นะคะ
ค่ะนี่ขายของช่องตัวเองไปด้วยค่ะ
หรือว่า search ว่า j o s s y Berry ก็เจอค่ะ
จอซี่เบอรี่คนสวยนะคะ search ไปค่ะ
อะไรอ่ะ เอ้ย หนูยังไม่เคยกินจริงๆอันเนี้ยแต่ว่าเห็นเขาแบบ
ลองค่ะ
เท่าไหร่นะพี่วา
เม็ดละ5 บาท กินแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เม็ดละบาทก็พอไหม ขายแพงจังเม็ดนิดเดียวเอง
เออ
ก็อร่อยอยู่แต่ว่า มันแพงไปอ่ะ5 บาท
โอเคขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อัมเบรซ่าค่ะ
วันนี้นะคะมีคำถามมาว่าเคยกินไมโลคิวบ์ไหม
ไม่เคยค่ะ
อ่ะชิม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 
มันต้องชิม ไม่เคยจริงเหรอ ไม่เคยเลย อุ้ยมันเล็กขนาดเนี้ยดู
เออนี่แหละนี่แหละ
ในรูปมันคือแบบว่าเหมือนมันอันใหญ่มาก
ที่เราไป ภาพกับหิมะ
ไม่คือปกติอยากคิดว่ามันอันใหญ่มาก อันนี้เหรอ
คิวๆไงอาชิม
ขอ 10 อันได้ปะ
อะไร 5 บาท
อ่ะ 5 บาท
ก็อร่อยอยู่เนาะ
กินแล้วรู้สึกไงคะ
แต่ว่าเม็ดละบาทก็พอไหม
ใจร้ายอ่ะ เป็นไงคะทำไมเงียบนาน
แห้งมากเลยอ่ะที่อ่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
เหมือนแบบฟันไฮไลท์ไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
เหมือนเบาหวานขึ้นนะคะแบบว่า มันหวานๆแบบว่าเบาหวานจะขึ้นน่ะนึกออกปะ
ตอนนี้มี
อืม
เราเป็นคนกินหวานอยู่แล้วอะ
ไฮไลท์ออกมาเปิดหมดเลย
ควรซื้อไหมเนี่ยเม็ดละ5 บาทเอ้ยเม็ดละบาทเม็ดละ5 บาทเดี๋ยวเออเม็ดละ5ควรซื้อไหมไม่ควร
ไม่ซื้อแบบนี้นะ เอาโอวัลตินนะเทนะเราก็
อืม
ทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งให้มันชุ่มชื้นอะเวลาฝนตก
<laughs> ให้มันแข็งใช่ไหม
เออนั่นแหละแล้วเอามากิน
เหมือนกันเลยนะ โอเค
อร่อยกว่าเพราะอันนี้มันหวานไป
<laughs> โอเคขอบคุณนะคะ
ตามนี้ฝากติดตามช่องอ้ำเดอะเลสซ่าด้วยนะคะแล้วจะพาคุณไปเพลิดเพลินค่ะ
ค่ะ <laughs> บ๊ายบาย เจโก้
ค่ะ
รู้จักไมโลคิวไหมคะ
ไม่รู้จักอะไมโลคิวอะไรรู้จักแต่ I am Q